มาแล้วครับ สวัสดีครับ วันนี้มา <laughs> เตะกล้อง วันนี้มาคุยกัน เรื่องที่ผมโพสต์เมื่อเช้าใน Facebook นะครับ คือเรื่องที่ว่าด้วยเรื่องของ คนสวดมนต์กับหมอดูนะครับ ก็ ผมเนี่ยนะครับ เป็นคนสวดจักรพรรดิและก็เป็นคนที่ มีความสนใจ ในเรื่องของศาสตร์การพยากรณ์ ในการดู ดวงชะตา ดวงดาวฮวงจุ้ยอะไรทำนองนี้นะครับ เพราะว่า ตัวผมเองก็มีความเชื่อว่า คนโบราณโบราณครูบาอาจารย์ โหราจารย์ทั้งหลายเนี่ยก็ได้บันทึกได้ค้นคว้าเก็บสถิติกันมา ยาวนานนะครับ ดังนั้นก็ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่อยู่คู่กับ ประวัติศาสตร์อยู่กับโลกนี้มานาน ดังนั้นก็ ผมเองก็จะมีโอกาส ดู ดวงชะตา บ้างเล็กๆน้อยๆ หลักๆก็คือดูแบบว่าตามที่เขาพยากรณ์ในช่องทางต่างๆ ทางออนไลน์นะครับ ดูฟรีนะครับ แต่ก็มีโอกาสที่ไปเสียตังค์ดูอย่างที่ผมเคยเล่าไปแล้วนะครับ ผมก่อนที่ผมจะทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยผมก็ คิดว่าผมน่าจะไปดู ดวงชะตากับซินแสซึ่งเก่งๆหน่อยก็เลยมีโอกาสได้ไปดูนะครับ โดยรวมอย่างที่เคยเล่าไป การที่ดูดวงชะตาแต่ละครั้งเนี่ยนะครับ ผมมีบทสรุปกับตัวเองว่า ศาสตร์เหล่านั้น เป็นของจริง ซินแสและหมอดูหลายๆคนรวมทั้งหมอดูที่เป็นเพื่อนผมเก่ง แต่ผลจากการที่เราปฏิบัติเนี่ยนะครับ ผลจากการที่เราสวดมนต์ผลจากการที่เรา ปฏิบัติในทานศีลภาวนาเนี่ยนะครับ ในความเห็นส่วนตัว และผลจากการดูดวงชะตานะครับ ดวงชะตาที่ถูกเปิดออกมามักจะไม่ค่อยตรงนะครับ ย้ำว่าไม่ใช่ว่าสินแสหรือหมอดูไม่แม่นนะครับ แต่เพราะ ดวงชะตามันเปลี่ยน เพราะผลจากการกระทำของเราเนี่ยนะครับ การสร้างเหตุของเรา มันเปลี่ยน จากเดิมนะครับ ส่วนตัวนะครับ ช่วงที่มันเปลี่ยนชัดๆ ก็ต้องบอกว่า เมื่อ3ปีเกือบ4ปีที่แล้วที่ดูดวงอย่างเป็นทางการกับสินแสนะครับ ตอนนั้นเริ่มเอ๊ะในใจแล้วว่า ทำไมสินแส บอกว่าช่วงเวลานั้นเราจะแย่เรากลับไม่แย่หนึ่งอ่ะมันไม่แย่จริงสองคือใจเราอ่ะ มันมีกำลังใจมันเลยไม่รู้สึกว่าแย่สามคือเรายอมรับความเป็นจริง หมายความว่ามันเกิดสิ่งที่ไม่ดีไหมส่วนหนึ่งมันเกิดแต่เรายอมรับความเป็นจริงว่ามันเกิดด้วยเหตุและปัจจัยมันเกิดอย่างเป็นเหตุเป็นผลของมันดังนั้นเรายอมรับ เราแก้ไขและเราเดินหน้าต่อไป 3-4 ปีที่ผ่านมานั้นจึง ตั้งข้อสังเกตในครั้งแรกๆว่า หรือว่า ผลจากการ ปฏิบัติของเรามันมีผลนะซึ่งสินแสก็บอกผมในตอนนั้นว่า มีความเป็นไปได้ว่าที่คุณสวดมนต์ที่คุณนั่งสมาธิเขาใช้คำนี้นะ มันเลยทำให้คุณ ไม่รู้สึกว่าแย่ ส่วนที่สองคือทำให้ มันมาช่วยชุบชูใจมันช่วยหนุนให้ดวงชะตาคุณดีขึ้น จากการดูครั้งแรกนะครับพอเวลาผ่านไป ผมก็กลับมาดูกับสินแสท่านเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับ สินแสก็ตรวจดวงชะตาเหมือนเดิมครับแต่ครั้งนี้เป็นการดูครั้งที่สอง กับสินแสท่านเดิมครั้งแรกเนี่ยผมยังไม่ได้ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับแต่ผมสนใจ ผมเป็นคนแบบนี้นะครับถ้าหมอดูบอกว่าทำไม่ได้ผมจะตั้งใจทำให้ได้ในครั้งแรกที่ดูเนี่ยครับผมถามหมอดูหรือสินแสท่านว่า ผมมีโอกาสที่จะทำธุรกิจส่วนตัวไหมสินแสก็ตอบแบบน่ารักมากครับบอกว่า คุณไม่มีโอกาสได้ทำหรอกเพราะว่า คนที่ทำอ่ะ คนที่ตั้งใจทำเขาไม่มาถามหรอก เขาจะทำเลย กลับมาครั้งที่สองนะครับผมทำแล้วผมไปเจอสินแสท่านเดิมมาสินแส ผมก็ตั้งคำถามในแบบที่ยังไม่ได้บอกความจริงว่าผมชีวิตผมเปลี่ยนยังไงเนาะในผมก็อยากลองดู สินแสก็บอกว่า ในช่วงเวลาเนี้ยออกจากงานประจำไม่ได้ทำธุรกิจส่วนตัวไม่ได้ ทำอย่างที่ตั้งใจไม่ได้เพราะว่าผมบอกว่าผมสามารถทำธุรกิจส่วนตัวได้ไหมอะไรเงี้ยครับ สุดท้ายผมทำครับผมบอกว่าผมทำแล้วเขาก็บอกเฮ้ย มันยังไม่ดีทำไม่ได้ ไปไม่รอด จากวันนั้นจนถึงตอนนี้นะครับผ่านเวลามาผมทำธุรกิจส่วนตัวมา เข้าปีที่4ครับ ผมอยู่รอดได้นะครับอาจจะสู้หน่อยลำบากหน่อยก็ต้องบอกว่าที่หมอพยากรณ์ว่ามันลำบากก็ลำบากจริงครับแต่ถามว่า ผมอยู่รอดไหมผมอยู่รอดอยู่รอดเพราะว่า ผมตั้งใจทำอย่างที่สำคัญที่สุดเลยคือผมยังคงสวดมนต์ ยังคงปฏิบัติยังคง ทำในส่วนของทานศีลภาวนาอย่างมีคุณภาพยกระดับมากขึ้น คือผมเริ่มเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองจากการสวดจักรพรรดิคือ6ปีใช่ไหมครับ ผมมาทำอย่างเข้มข้นอย่างแบบมีคุณภาพเนี่ยคือช่วงประมาณ4ปี4ปีนี้คือศีลผมยกระดับมาดีขึ้น เรียกว่าดีขึ้นจากเดิมมากๆดังนั้น ผมก็เชื่อมั่นในส่วนตัวนะครับว่าด้วยทานศีลภาวนาและการปฏิบัติ และผมนะเป็นคนเชื่อมั่นในพระรัตนตรัยมาก แนบแน่นต่อพระรัตนตรัยมาก เชื่อมั่นในครูบาอาจารย์มาก เชื่อมั่นในวัตถุมงคลที่ครูบาอาจารย์ท่าน ทำมามาก ดังนั้น ผมจึงเชื่อว่าผมจะทำ ผมจะตั้งใจทำคำพยากรณ์จะเป็นอย่างไร ฮวงจุ้ย จะเป็นอย่างไร ผมเชื่อว่า โหราจารย์ครูบาอาจารย์ ท่านก็เมตตาให้ความรู้มาอย่างดีแหละ แต่ผมก็เชื่อว่าการสร้างเหตุที่ดี และการที่ยึดมั่นในพระรัตนตรัยมันจะพาเราผ่านพ้นอุปสรรค และเปลี่ยนแปลงและกำหนดโชคชะตาตัวเองได้ คือผมไม่รู้หรอกว่าหมอดูหรือคนพยากรณ์ฟัง เขาจะรู้สึกอย่างไรนะครับ แต่ จากเพื่อนผมที่เป็นนักพยากรณ์เป็นหมอดูทั้งหลายก็เห็นตรงกัน อาจจะด้วยเพราะว่าเพื่อนผมนักพยากรณ์ที่เป็นเพื่อนกันเนี่ยก็เชื่อมั่นในการปฏิบัติธรรมเหมือนกัน ก็จะพูดตรงกันว่าการปฏิบัติเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ ทานศีลภาวนาเปลี่ยนแปลงโชคชะตาได้ เพราะว่าเราสร้างเหตุที่ดี สำคัญคือเรา มีเกราะของศีลคุ้มครอง เกราะของกุศลคุ้มครองอยู่ ดังนั้นจึงสามารถทำชีวิตให้ดีขึ้นได้จากคำพยากรณ์ที่อาจจะ ไม่ได้ดีแต่เราเปลี่ยนให้มันดีได้ด้วยการกระทำของเราเอง ดังนั้นวันนี้ก็ มาเล่าให้ฟัง เพื่อเป็นกำลังใจว่าหากใครที่ดูดวงชะตาแล้วบอกว่าไม่ดี หรือหมอดูบอกว่าคุณ มีชีวิตที่ไม่ดี จากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ หลายๆครั้งเขาก็บอกว่าผมเอาตัวไม่รอด ลำบาก ชีวิตคู่ก็ลำบาก สิ่งต่างๆติดขัดลำบาก ปัจจุบันนี้ ผมก็ยังไปได้อยู่นะเพราะผมเชื่อมั่นในการปฏิบัติเชื่อมั่นในคำของครูบาอาจารย์ นี่เป็นการพูดถึงเรื่องของคนสวดมนต์กับการดูดวง คลิปที่ เท่าไหร่จำไม่ได้แต่ในบทความผมพูดเรื่องการสวดมนต์กับคำพยากรณ์กับหมอดูเนี่ย5ตอนหรือ5ซีซั่นแล้ว คงจะมีซีซั่นต่อๆไปเพราะว่า อัปเดตปัจจุบันนี้ชีวิตผมก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะแยะมากมายเนาะผมมีครอบครัวผมมีภรรยาแล้ว อย่างเป็นทางการ ผมมีชีวิตที่ทำความฝันได้เพิ่มเติมแล้วสามารถมีบ้าน จากเดิมที่มีคอนโดก็อยู่บ้านสร้างบ้านสร้างครอบครัวกับ ภรรยากับแฟนแล้ว แต่บ้านที่เราอยู่เนี่ยนะครับ ถ้าหมอดูหรือสินแสมาดูก็คงจะ มีอะไรให้พูดเยอะเลยนะครับ เพราะว่าเอาละมีเลขที่ไม่ดี อยู่ในโซนที่โอ้โหล่อแหลม มีสิ่งที่ล่อแหลมอยู่ ก็หวังว่าจะได้มาอัปเดตกันต่อไปว่า ผมจะสามารถเอาชนะ โชคชะตา ในซีซั่นต่อไปได้ไหม แต่ผมก็เชื่อมั่นนะครับ เชื่อมั่นในการปฏิบัติ เชื่อมั่นใน กุศลที่ทำนะครับ